นะครับ เดี๋ยวพี่ถ่ายช็อตเด็ดให้ครับ นี่ครับน้องต่อ
เอาครับเล็งลายนิดหน่อย พลัง62ชิวๆเลยครับสวยๆมาดูเป็นต่อครับ จะเป็นต่อหรือเป็นรองครับดูฮะ เคโมโต นี่ครับ ดูลายซ้ายขวาเท้าไม่ให้เปียกน้ำเลยนะครับ นี่เปียกแล้วครับ <laughs> ดูครับ150 bf สเต็ป62เนี่ยฮะ ง่ายๆเลยครับเป็นต่อบอก ทางซื้อแกง ปั๊บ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 เนี่ย นี่ครับผมเคยทำได้เนี่ย ผมเคยทำได้มาแล้วจะบอกให้พี่บอยรู้ว่าเนินนี้มันจิ๊บจิ๊บนะฮะ เป็นต่อบอก มาเหินให้ดูโอ้โห เนี่ยฮะโหสลับแบบลุงจาวิทเลยครับโหเป็นต่อรายการมากเลยครับเยี่ยมครับ รวดเลยรวดเลย เบา แล้วก็เท นะตัวกำพุทธ หนึ่งเอา ตัวไปอยู่ของคุณอ่ะ เป็นต่อเจ้าตรงนี้เหรอ ตามใจ เยี่ยมมากเป้าเยี่ยมมากอีกอ่ะ นั่งลง นั่งลงเลย ต้องนั่งนะครับนั่งให้มีแรงกดเบาะนะครับ มาดูครับ5 4 3 2 1เป็นต่อ เป็นต่อโอ้โห เป็นต่อบอกว่าเบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดเบิร์ดครับ